นี่เป็นภาพของคุณยายวันเพ็ญชะไม้ชาวบ้านที่อยู่หาดวอนนภาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีกำลังแกะปูม้าที่นึ่งสุกแล้วจัดใส่กล่องเตรียมจำหน่ายให้กับลูกค้าที่บริเวณตลาดประมงพื้นบ้านหาดวอนนภาซึ่งเป็นตลาดประมงพื้นบ้านริมชายหาดที่อยู่ติดกับหาดบางแสนโดยคุณยายวันเพ็ญได้กล่าวว่าตนขายปูม้านึ่งพร้อมแกะให้เรียบร้อยเพื่อสะดวกในการรับประทานและขายอาหารทะเลหลายอย่างที่บริเวณตลาดประมงพื้นบ้านหาดวอนนภาแห่งนี้มานานแล้วโดยในส่วนของปูม้านึ่งที่แกะพร้อมรับประทานนี้คุณยายบอกว่าเป็นปูม้าสดๆที่เพิ่งขึ้นจากเรือประมงใหม่ๆและนำไปนึ่งให้สุกจากนั้นจึงนำมาแกะโดยขั้นตอนของการแกะปูม้านั้นก็ไม่ยากเริ่มต้นนำปูม้าที่นึ่งสุกแล้วแกะเอากระดองออกก่อนจากนั้นจึงแกะส่วนต่างๆของปูม้าเพื่อให้เหลือเนื้อที่ทานได้อย่างสะดวกสบายโดยขายในราคากิโลกรัมละสามร้อยบาทซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาอุดหนุนก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่หาดบางแสนชลบุรีครับ
ยายยายลองทำครับเนี่ย
กำลังแกะปูค่ะ
แกะปู
จ้ะ
โอ้ครับเป็นแกะแกะยากไหมครับ
ไม่ยากหรอก อาชีพ
อาชีพ <laughs> ตอนตอนหัดใหม่ๆนี่ยากไหมหัดใหม่
หัดใหม่ๆยายก็มัน ยายจะบอกหัดใหม่ๆไหนยายแบบยายใส่ใจอ่ะ
ๆยายใหญ่ใจ
เออยาย
เออครับครับเขาต้องแกะเขาต้องแกะตรงไหนก่อนครับยายเริ่มแรก
แกะ แกะตัวก่อนแกะกระดอง
แกะกระดองก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยเอาก้ามค่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อครับครับครับปูปูนี่อ่าเป็นปูอะไรครับ
ปูม้าจ้ะ
อ๋อปูม้าเหรอครับครับครับปูม้าก็คือเพราะว่าเราอยู่หาดอยู่แล้วก็คือสดๆจากเอ่อทะเลเลย
จ้ะ จ้ะอันนี้สดๆเลย
พอได้ปูสดๆมาเราก็เอามาต้องมาต้มก่อนไหมครับยาย
ต้มค่ะ
อ๋อต้ม
ต้มอ๋อนึ่งมันนึ่ง
อ๋อนึ่งเอามานึ่งอ๋อครับฮะมานึ่งนึ่งเสร็จแล้วก็แกะ
นึ่งก็ได้ต้มก็ได้
แล้วก็มาแกะแกะแกะตัวกระดองก่อน
จ้ะ จ้ะแล้วก็มาแกะกล้ามแกะเนื้อ
แล้วก็มาแกะกล้าม อืมแกะกล้ามนี่ก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีเนื้อออกมาเนี่ยจะเห็นเป็นเนื้อเนื้อจะไม่ยุ่ยไม่อะไรไม่ไม่แสดงว่าสด
จ้ะ เนื้อไม่ยุ่ยค่ะ
เออ
สดค่ะแล้วยายขายให้แยะด้วย
สดมากเลย โอ้ให้เต็มเลย
เขาขายกันห้าร้อยยายให้เลยสามร้อย
อ๋อนี่
ล้นล้นเลยไม่หมดเดี๋ยวยายก็ยังไม่หยุด
<laughs> โอ้
ยายก็ใส่ให้
ครับก็คือเอาจนล้น
เอาจนล้นเอาจนหมดแล้วเนี่ย
อืมครับครับ
เต็มโล อันนี้เต็มโลนะคะไม่ใช่ สามสี่ตัวบางบางคนก็ขายสามตัวสองตัว
อืม อันนี้เต็มเต็มโลเลย
อันนี้เต็มเลยค่ะ
อันนี้แกะแกะแล้วยังเต็มเลยใช่ไหมฮะ
จ้าแต่
อ๋อครับครับ
ไม่ใช่เป็นตัวปูโลนึง
อ๋อเต็มตัวปูโลนึง
เออ
อ๋อแล้วก็พอแกะออกมาก็จะก็จะล้นเลย
จ้าจะล้น
ครับครับ
จ้า
ครับยายยายขายมานานหรือยังครับเนี่ย
ยายก็ขายมานานแล้วนานยายแกะปูมานานแล้ว
อ๋อแกะปูมานานแล้ว
อ่า
แต่แต่ก่อนขายอยู่ที่หาดนี่ไหมครับ
ขายที่หาดนี่แหละ
อืมครับยายมาขายทุกวันไหมครับ หรือว่าเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ยายบางวันแรกก็มาทุกวันนั่นแหละแต่ว่ายายไม่ค่อยได้แกะปูทุกวัน
อ๋อไม่ได้แกะ
ยายจะแกะเสาร์อาทิตย์
แกะเสาร์อาทิตย์เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นนักท่องเที่ยวเนาะ
จ้า
ครับครับครับก็คืออำนวยความสะดวกเขาก็ไปนั่งกินแถวแถวหาดได้เลย
จ้า จ้า
ครับครับครับเป็นไงฮะขายหมดทุกวันไหมครับ
หมดทุกวันเนี่ยยายขายหมด
อืมน้ำจิ้มก็ทำเอง
จ้า
อ๋อ ครับครับเพราะของเราสดนะเนาะ
จ้าสด
อืมครับวันหนึ่งจะได้สักกี่โลครับแม่ยายที่ที่ไปเอามาจากหาดที่เราเอามา
เออก็ได้แยะนะแต่ยายไม่เคยได้แกะแยะ
ลวก อ๋อเราก็
ยายจะแกะของมันแพงอ่ะคนกินก็ไม่สู้
อ๋อเราก็ทำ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 
เราก็ทำแค่พอเพียง
ครับเอาเอาแค่กะว่าขายหมด
กะ ขายหมด
อืมวันหนึ่งสักห้าโลได้ไหม
กะไม่ วันนี้ไม่ถึงยังไม่มา อันนี้มาสามโลเช้าเนี่ยมาแกะสามโล
<laughs> อ๋อวันวันนี้สามโลเนาะ
เออของไม่ดียายก็ไม่ใส่ให้เนี่ย
อ๋อเราก็เน้นของดี
เออ
ครับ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  โอเคครับ
นี่ค่ะ
ครับอืมเห็นไหมใช้ได้ไหมน่ะ
จ้าจ้าจ้า โอเคนะ สดๆนะคะแกะใหม่ๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวของค้าง มาที่นี่จะได้ของสดไม่ขายของค้างค่ะ
โอ้ย นี่